จะพามาซ่อมเครื่องเสียงนะครับเพื่อนๆยี่ห้ออะไรเนาะนี่ ลูกค้าบอกไม่ดังยี่ห้ออะไรก็ช่างนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะแกะดูข้างใน ยี่ห้ออะไรก็ช่าง รื้อออกมาข้างในแล้วนะเพื่อนๆอาการไม่ดัง เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนเบื้องต้นเราก็เช็คไฟนี่แหละนะเพื่อนๆนะ เช็คไฟมีไหม ไฟบวกมีไหมไฟลบมีไหมไฟบวกมีไหมเพื่อนๆเอามาดูกัน ไฟบวกที่ไปเลี้ยงวงจรไฟบวก มีครับ55โวลต์ ไฟลบ มีครับ55โวลต์ ก็อาการแบบนี้นะเพื่อนๆถ้าสมมุติว่า ไฟออกลำโพงก็คือเราต้องแยกก่อนว่ามันเสียอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาไฟมีแล้วนะไฟหลักๆมีแล้วนะเพื่อนๆเราต้องมาแยกก่อนว่ามันเสียอยู่ฝั่งไหน เราจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าเรายังไม่รื้อออกมาเลย เราก็มาวัดก่อนนะเพื่อนๆนะหลักการซ่อมแอมก็คือต้องวัดไฟออกลำโพงก่อนว่ามีไฟออกลำโพงอยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ถ้า ไฟออกลำโพงอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็รื้อออกมาซ่อมฝั่งซ้ายถ้าไฟออกลำโพงอยู่ฝั่งขวาแล้วก็รื้อออกมาซ่อมฝั่งขวา ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเช็คตรงไหนเพราะว่าเรายังไม่รื้อตรงนี้นะเพื่อนๆนะนี่ ตรงที่เป็นลวดนี่นะเพื่อนๆอาจจะวางตำแหน่งคนละที่ก็ได้แต่มันจะส่วนใหญ่มันจะใส่มาอย่างนี้แหละเราจะจิ้ม ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้จิ้มทีละฝั่งนะเพื่อนๆนะ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก่อนเอาเบื้องต้นเราจะมาเช็คฝั่งซ้ายก่อนนะเพื่อนๆนะ ว่าจะมีไฟออกลำโพงไหม มิเตอร์ปลายเข็มแหลมๆจิ้มเข้าไปเลย มันมีฉนวนมีเคลือบอยู่นะแต่เราจิ้มตรงขั้วที่มันเชื่อมไปหาปริ้นเนี่ยเพื่อนๆนะ ตัวนี้ไม่มีไฟออกลำโพงนะฝั่งซ้ายนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ขยับมาจิ้มฝั่งขวาเช็คดูว่ามีไฟออกลำโพงไหม อ้าวมีนะเพื่อนๆนะมีไฟออกลำโพง19โวลต์นะนั่นเรารู้แล้วไง เรารู้แล้วว่าฝั่งขวาเสียนะเพื่อนๆนะฝั่งนี้นะคือฝั่งขวานะ เบื้องต้นเราก็ต้องถอดนี่แหละออกมานะเพื่อนๆทำไมเราต้องเช็คว่าไฟออกลำโพงถ้าเรารู้แล้วว่าเสียอยู่ฝั่งขวาเราก็ถอดพวกเฟส ออกมาวัดดูนะเพื่อนๆนะ เฟสพวกนี้มันเป็น N channel ทั้ง4ตัวเลยนะเพื่อนๆนะ เป็นวิธีที่ลัดขั้นตอน ยังไงเราต้องเช็คแบบ ดูว่าถ้าไฟออกลำโพงข้างไหนก็คือข้างนั้นแหละเสีย เดี๋ยวมาเช็ค MOSFET กันเลยนะครับเพื่อนๆ เบื้องต้นเราบัดกรีสาย ขานะไม่ใช่สายนะเพื่อนๆ ขาของเฟสเนี่ย เวลาเราวัดเนี่ยมันจะมีอยู่ เฟสจะมีอยู่3ขาเวลาเราถอดเราก็ถอด2ขานะเขาทำมาอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ คือเขาตัดแล้วก็โยงลวดขึ้นมาเพื่อสะดวกสบายนั่นแหละโยงลวดขึ้นมาจากลายวงจร ลายของเฟสเดิมนั่นแหละโยงขึ้นมาแล้วก็บัดกีใส่แล้วก็บัดกีแล้วก็โยกออก มันมี3ขาแล้วก็บัดกีให้มันหลุดลอยออกจาก ตัวถังมันเนี่ยตัวของมันเนี่ยออก2ขาให้มันเหลือขาเดียวนะเพื่อนๆนะมึงถึงจะวัดรู้เรื่องวัดได้ 100% เบื้องต้นนะถ้าเพื่อนๆที่ยังวัดเฟสไม่เก่งไม่เป็น ก็ มี3ขาลอย2ขาเราจะลอยขาไหนก็ได้ที่สะดวก ส่วนใหญ่ขาซ้ายสุดเนี่ยอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ของมอสเฟตนี่นะขาซ้ายสุดเนี่ยมันมีขาซ้ายสุด1 2 3ขาซ้ายนี่มันจะเป็นขาเกตถ้าเราวัด มาใส่ขากลางกับขาขอบฝั่งขวามือเนี่ยถ้ามันขึ้น จะตั้งคูณ 1K หรือคูณ 10K ก็ตามถ้ามันขึ้นนะ บอกได้เลยว่าเสียนะเพื่อนๆเห็นไหมเสียนะเพื่อนๆเสียเลยไม่ต้องวัดอะไรอีกนะ ไม่ต้องวัดอะไรอีกถ้ามันวัดอย่างนี้ถ้ามันกลับทางอย่างนี้เสียเนี่ยถึงจะไม่กลับทางก็ถือว่าเสียนะปกติมันจะไม่ขึ้นนะเพื่อนๆนะเอาตัวที่1เสียแล้ว มาดูตัวที่2นะเพื่อนๆนะ อ้าวตัวที่2ก็เสียนะเพื่อนๆนะ ตัวที่3วัดไม่ขึ้นก็สันนิษฐานว่ายังไม่เสียนะเพื่อนๆนะแต่ต้องลงรายละเอียดอีกทีนึงนะตัวที่4ไม่ขึ้นอ้าว ต้องลงรายละเอียดนะทีนี้นะต้องมาวัดขากลางกับขาขอบฝั่งขวานะเพื่อนๆนะ ขึ้น แล้วก็ ทิกให้มันลง นี่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยแสดงว่าไม่เสียเนี่ย ถ้าเราแตะอย่างนี้มันขึ้น แล้วเอาแดงไปแตะขาเกตอย่างนี้ วัดไม่ขึ้นก็แสดงว่าดีนะถ้าอยากให้มันขึ้นก็เอาดำเนี่ยไปแตะขาซ้ายสุดขาเกตเนี่ยแตะปั๊บแล้วก็มาวัดอีกมันก็จะขึ้นถือว่าปกติ ตัวนี้ก็วัดเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ มันเป็นเฟส N channel นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ วัดไม่ขึ้นเนี่ยพอเราเอา สายสีดำเนี่ยไปแตะขาเกตฝั่งซ้ายมือเนี่ยแตะปั๊บแล้วก็มาวัดขากลางตรงนี้นี่มันจะขึ้น แต่ให้มันลงได้แต่ให้มันขึ้นได้เนี่ยแสดงว่าไม่เสียตัวนี้ไม่เสียตัวนี้ไม่เสียเสียตัวนี้ตัวนี้ แล้ว ตัวนี้ก็แตกด้วยนะเพื่อนๆนะ พวกเราต้องเช็คทรานซิสเตอร์ตัวเล็กด้วยนะเพื่อนๆนะอาการอย่างนี้นะเราอย่าไปคิดว่าเปลี่ยน พวก R ตัวที่มันแตกแล้วก็ MOSFET 2ตัวนี้จะจบนะ ก็ไม่รู้แหละแต่ต้องวัดนะเพื่อนๆนะ ทรานซิสเตอร์ได2ตัวที่เป็น PNP สลับกับ NPN เนี่ย ถ้าตัวนี้ไม่เสียก็ไม่ต้องวัดต่อมาทางนี้นะ ตามสถิติเดิมนะที่เคยทำ ถ้ามันเสียตัวนี้ก็ต้องวัดต่อมาหมดเลยพวกนี้ เดี๋ยวจะทำการวัดเลยตัวนี้ก็ต้องวัดด้วยนะเพื่อนๆนะ อันนี้หน้างานจริง เปลี่ยนแล้วนะเพื่อนๆ เปลี่ยนแล้วทรานซิสเตอร์2ตัวที่เสียนี่นะ พวกนี้ก็ มันเสียอยู่3ตัว1 2 3ตัวนี้ไม่เสียเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆเบอร์เดิมมันใช้ 26K2699 เปลี่ยนเข้าไปแล้ว มันเสียทั้ง2ตัวเลยนี่ เปลี่ยนเข้าไปแล้วเนี่ยวัดเสียจริงๆนั่นแหละ แล้วก็ ตัวนี้ดีมากที่มันไม่เสียนะเพื่อนๆนะแต่ก็ มันไม่ค่อยรอดนะได2ตัวเนี่ยถ้า ทรานซิสเตอร์เอา2ตัวนี่เสียเนี่ย2ตัวนี้ไม่ค่อยรอดนะได NPN กับ PNP สลับกัน แต่ดีแล้วล่ะมันไม่เสียเช็คแล้วใส่เข้าไปแล้วเราจะมาลองดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ แนะนำเพิ่มเติม คือมันจะมีแผ่นรองอยู่ทุกตัวนะเพื่อนๆนะ เราอย่าหลงถอดออกนะต้องใส่แผ่นรองด้วยไม่งั้นก็ช็อตลงแท่นทำให้ทรานซิสเตอร์ที่เราใส่เข้าไปจะเสียได้ เราลองแล้วเราต้องมาวัดดูด้วยนะเพื่อนๆนะ ว่าเราลองได้ 100% ไหมบางทีมันอาจจะรั่วอาจจะรั่วอะไรก็ไม่รู้ละแต่เราต้องรอบคอบแล้วก็ตั้งมิเตอร์นะ ตั้งมิเตอร์นี่ คูณ1ตั้งมิเตอร์คูณ1แล้วก็แตะกันดูอย่างนี้นะเพื่อนๆนะวิธีวัดนะวัดตัวไหนก็รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆอันนี้เป็นเกร็ด เล็กๆน้อยๆสำหรับว่าเราใส่แผ่นรองแล้วมัน ทะลุถึงกันไหมเราลองได้ 100% ไหมก็ เราก็เอาเนี่ยมิเตอร์เนี่ย จับแท่นเนี่ยแท่นโลหะเนี่ยนะ แล้วก็มาวัดใส่ ขากลางนะเพื่อนๆนะ คือมันทำหน้าที่เหมือนกันก็เลยไม่วัดลองให้ดูสักตัวตัวไหนก็มีความหมายเหมือนกันนะวัดใส่ขากลางอย่างนี้ ถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นเหมือนเอามิเตอร์แตะกันอย่างเงี้ยแสดงว่าเราลองไม่ได้ 100% นะเพื่อนๆอันนี้อาจจะผิดพลาดนะสำหรับมือใหม่นะ มือเก่าไม่ได้พูดถึงมือเก่าเก่งหมดแล้วนี่อย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ไม่ต้องกลับทางก็ได้ถ้าเราวัดอย่างนี้ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่ามันรั่วเราต้องรื้อออกมาก่อนที่จะลองเสียงนะเพื่อนๆนะ เราจะมาลองเสียงกันนะเพื่อนๆแค่แตะสัญญาณนะ จะลองแค่แตะสัญญาณ input คือตรงนี้ อันนี้เราเสียบปลั๊กแล้วยังไม่เปิดสวิตช์นี่ขานี่ ขาขอบสองขาฝั่งเนี้ย ถ้ามันตุ๊ดๆแล้วก็ถือว่าผ่านนะ วิธีประกอบก็คงไม่แนะนำเพิ่มเติมนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่าย ไม่ใช่ช่างก็ทำได้ประกอบถ้าเสร็จก็นี้เสียบก็เปิดเสียงลองคือเราจะไม่ลองเพลงมันจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆนะ ถ้าเราเปิดถ้าเครื่องปกตินะ ตัวนี้ก็จะหนีบเข้าหากัน เบื้องต้นเราจะมาวัดดูก่อนนะเพื่อนๆนะ วัดเอาไฟออกลำโพงไหม แต่ก่อนเราวัดแล้วมันออกนะ อันนี้เราก็จับกาว สายลำโพงจับกาวสายมิเตอร์จับกาวนะฝั่งหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าไฟลบหรือไฟบวกออกมันก็มีสิทธิ์ออกได้อยู่กับอาการเสีย เดี๋ยว ครับเพื่อนๆ เปิดสวิตช์แล้วก็ตั้งประมาณสัก50ไว้ก่อนนะ แต่ก่อนเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยมันออกลำโพงนะเพื่อนๆนะ แต่เวลาเราเปิดสวิตช์ขึ้นมันจะสวิงขึ้นปึ๊ดแล้วก็ลงก่อนนะเอาเปิดสวิตช์ชึก ทำไมไม่สวิงล่ะเพื่อนๆเสียบปลั๊กหรือยังเนี่ย อ้าวรีเลย์ทำงานแล้ว สรุปไฟมันไม่ขึ้นไม่สวิงเลย ไม่เป็นไรแสดงว่ามัน ผ่านแล้วถ้ารีเลย์ทำงานเราไม่ต้องไปพูดต่อเรื่องนี้นะเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าไฟออกลำโพงแสดงว่ามันเสีย ยังแก้ปัญหาไม่จบอยู่ รีเลย์ก็คงไม่ดังแต๊กอย่างนี้นะคำว่าทำงานคือทำงานหนีบเข้าหากันนะเพื่อนๆนะเราจะแตะสัญญาณ input เลยนะเพื่อนๆถ้าแตะสัญญาณ input จบก็คือ จบเลย นี่นะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆได้ยินไหมเนี่ย ฝั่งซ้ายนะเนี่ย แล้วแต่ฝั่งขวา นั่น โอเคผ่านนะเพื่อนๆนะปิดงาน